สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางสาวจารุวรรณ ปันทโชติ ตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลนาแซง วันนี้พร้อมทีมปฏิบัติการตำบล ทีมปีเลี้ยง ลงพื้นที่เยี่ยมเยียน ติดตามและให้กำลังใจครัวเรือนเป้าหมาย ตามโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่ตำบลนาแซงนะเจ้า
กับผมนายฐานนท์ผู้กองพันนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเกาะคา พร้อมด้วยทีมปฏิบัติการตำบล นาแส่งและทีมพี่เลี้ยง ได้มาติดตามเยี่ยมเยียนครัวเรือนเป้าหมาย ที พี แมป ประเภทสงเคราะห์บ้านนายไม้อ่อนกระโทก บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบหกหมู่สามตำบลนาแส่ง โดยได้นำของอุปโภคบริโภคจากสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชน และเงินสมทบจากผู้บริจาค เพื่อช่วยเหลือแบ่งปันเป็นเบื้องต้น ตามคำฝันของจังหวัดลำปางที่ว่า ลำปางไม่ทิ้งกันยามยาก และแผนงานต่อไป จะได้ประสานงานกับองค์การบริหารส่วนตำบลนาแส่งและหน่วยงานต่างๆเพื่อขอรับสนับสนุนในลำดับต่อไปครับ
นี่นะเจ้าในอำเภอเกาะคาก็ได้เน้นย้ำให้ทีมปฏิบัติการตำบล ทีมปีเลี้ยงได้สนับสนุนและก็ดูแลครัวเรือนดังกล่าว ซึ่งเปิ้นก็บ่สามารถพัฒนาตัวเองได้ต้องได้รับการสงเคราะห์และช่วยเหลือ พร้อมกับให้กำลังใจและก็บ่ทอดทิ้งกัน การดำเนินการความขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของอำเภอเกาะคานะเจ้า อยู่ในช่วงของการลงพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาของแต่ละครัวเรือน ซึ่งทีมปฏิบัติการตำบล และก็ทีมปีเลี้ยงของเฮานะเจ้าได้บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะเจ้าลงเคาะประตูบ้านเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่อง บรรลุตามนโยบายของรัฐบาลและก็กระทรวงมหาดไทยตามลำดับต่อไปเจ้า